เฮ็ดหยังครับคุณแม่
รดน้ำผักค่ะ
ที่ขึ้นฮอดเนาะหกขนาดเลยบัดเนี่ย
ก็ตามแม่ต้องการให้มันหก ก็จะให้มันแปลนอยู่พี่น้องค่ะ
<laughs>
หักเจ็บแขนพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุผู้ทุกคน
รดต้นมะเขือก่อนได้ต้นชาติมัน ไม่ได้ถือน้ำนะ
ต้นมะเขือเพิ่นก็ได้กินย้อนแล้วเด้พี่น้องเนี่ย
มันเสียหญ้าอยู่ได้นี่ มักจกข่อยมันเทพี่น้องค่ะ มันบอกคมแหม่ข่อย
แหมบ่อยู่ข้าวเดียวต้นมะเขือเรียนเจ้าเหี่ยวเลยเห็นบ่เนี่ย
เหี่ยวบ่ละนี่ ต้นมะเขือเทศนี่เห็นบ่นี่เกิดเองเด้อนี่ธรรมชาติเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเบิ่งกัน นี่พี่น้อง เห็นบ่
ธรรมชาตินะคะ แล้วเขาสิรดน้ำแล้วเขาสิพาเก็บมะเขือเทศ บ่ต้องซื้อมะเขือเทศกินแล้ว
มะเขือกับ ตัวน้อยๆนี่ก็มีหน่วยเด้พี่น้อง
มันได้ต้นเห็นบ่หมากมัน
เออนี่บ่เป็นไงเบิ่งก่อน น้อยๆเห็นบ่ เห็นบ่ น้อยๆนี่มีหน่วยแล้วเด้อพ่อน่ะ เห็นบ่พ่อ
เอาวันมาแล้ว ฉันโทรหาคุณพี่คุณพี่ไม่รับสายดิฉัน
มันผักซี่
ฉันโทรหาแล้วทำไมไม่รับสายดิฉัน
อายุมันเกินหนังก็ตายผักซี่มัน
ทำไมทำตัวแบบนี้
หอมป้อม
ฉันละเสียใจฉันโทรหาคุณพี่ทำไมคุณพี่ไม่รับสายน้อง
คุณพี่ไปธุระอยู่คุณพี่ไปเติมน้ำมันรถแบตมันหมดคุณพี่ก็เลยชาร์จเอาไว้ค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้ค่ะ
Happy birthday to
<laughs>
<laughs>
birthday to you
เดี๋ยวแต่เป่าเค้กมาเลี้ยง
เค้กก้อนใหญ่ไหมคะ
เออมันแย่เข้ามาแล้วพี่น้อง
เห็นไหมเค้กถามหาเค้กก้อนใหญ่เลย
เอาทักทายพี่น้องเขาเนี่ยนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะอาบน้ำหรือยัง
ไหนมานา
นั่นน่ะเห็นไอ้ขึ้นไป
มานายังอ่ะ
นั่น
นี่สวัสดีค่ะ
ส วัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีป้าวันยัง
สวัสดีค่ะไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา
เที่ยวมาแถวๆนี้แหละ
ไปไหนมา
โอ้ขี่รถเซินแถวมุกเนี่ยละเอียด
ไปเที่ยวไหนมาไปเที่ยวไหนมาบอกเขาว่าไปเที่ยวไหนมา
มันอันล่มมันปิวมากพี่น้อง
ยังไม่ได้เกิดชื่อเลยลูก
รดน้ำก่อนว่ากำลังโทรหาว่ามาดูมานาเซจะทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กินเอ้ามะเขือนี่ก็มีหน่วยหนึ่งมาแน่
แมน ใส่
นี่
ตัวนี้น้อยพี่น้องเลย
จะได้เสียหญ้าให้มัน
เออ อะไรว่าจะโทรเอิญพี่วันมาเล่นน้ำมันดอก เฮาก็มีกันอยู่แค่นี้พี่น้องเนาะแม่เนาะ
ใช่ ป้ามะเขือเทศพอเต็มต้นเลย
ใส่เดี๋ยวไปพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน
ป้า มาเก็บออกมาแน่มันสิเน่า
มา
โอ้ย
เดี๋ยว
ตากล้องกะสิ
ก่อน เก็บเขาไปในก่อนแป๊บนึง
ไต
บ่ได้เด้เนี่ยมันเน่าถิ่มเสียดายเอาเข้าตู้ไว้มะเขือเทศราชินีอย่างดีนะนี่แซ่บอร่อย
อันนี้ยังก่อนละเขาก็ลืมชื่อ
ใบกระท่อม
ใบกระท่อมพี่น้องอันนี้ต้นกระท่อม ป๊าบเครือเรียนไหม
ให้บ่แล้วให้บ่
พูดนะพี่น้อง
เบิ่งมะเขือเทศนะเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวเอาถ้วยมาเก็บ
เออ
ทดก่อนโอ้ยเหี่ยวแห้ง แห้งแล้งแห้งแล้ง
มะเขือขนาดเก็บกินคู่มือเนาะแม่เนาะ
ใช่
ต้นกล้วยนี่ก็ออกใบงามแล้วยิ่งตัดยิ่งงาม
เป็นกล้วยจะระย่อย กล้วยนะ กล้วยไข่กันค่ะ พกในหุ้นพี่น้อง ก็หอมป้อมของตายดับแล้วขอไปได้ดูแลช่วงนี้
มันอายุมันนำแม่เขาคิดว่า
แล้วเขาสิไปซื้อมักจกมาเสียหยา
มึงเบี้ยเขียเรียนมันว่าแม่เนี่ย มึงเบี้ยเขียเรียนขึ้นพี่น้องเลย เต็มเลยขึ้นเองเด้ มึงต้นพริก บักพริกกำลังขึ้นไหมพี่น้องป๊าดเต็มต้นนี่เขียวๆแม่น้ำพริกหมดเลยเนี่ยจะน้อยมันกัน แดง อันนี้อีกต้นหนึ่งพี่น้องขึ้นเองตามธรรมชาติ เอาเนาะ อันนี้ยอดผักไส้ด้วยนี่ มาลาคีนกเข้าก็มีกำลังขึ้นเดี๋ยวก็งาม เฮ็ดยังบ่นี่
เก็บมะเขือเทศจะไปทำกับข้าว จะทำอาหารอร่อยอร่อยให้เด็กๆกินอ่านเห็นบ่ทาบ่เก็บแล้วเน่าเห็นบ่
เออ
จะได้บ่คะนี่ มะเขือเทศเกิดเองเด้อนี่คุณนะพ่อ
เออเฮาบ่ได้เก็บ
ถ้ามันแดงแล้วรีบเก็บ
แม่น
พี่มาเบิ่งพี่
ไปพี่น้องเฮา
อ๋อที่โต อันนี้นี่ ป้ามีอยู่ต้นเดียวเด้อนี่ค่ะ เกิดได้จังใดเนาะมี พันธุ์พระราชินีได้พี่น้องค่ะนี่
แบบเฮากินเฮาสาดแนวกินมาเนี่ยไอ้คิดว่า
อ๋อที่โต มันดกอ๋อมันดกมันดก
เดี๋ยวดึงเขามันสินั่นว่า
ดกเก็บเอาเด้อพี่น้อง
สีสันนี่เป็นงามเนาะเวลาเฮาตำเนาะเฮาไปใส่เนาะใส่ในตำๆแม่พี่น้องมันเฮ็ดโคลอเคเลียมันงาม
เอาอันนี้หากินเลยจิ้มเกลือกินเลยแซ่บ
เฮ้ย แม่นบ่แม่
อร่อย มะเขือเทศ
พวกเขาเจ้าลดหุ่นลดหยังเพิ่นเนาะ
นี่พี่น้องได้กินย้อน
เพื่อสุขภาพ
ปลอดสาร
พี่น้องเพิ่งดู
เบิ่งนี่ ปลอดสารทั้งนั้นเลยนี่ นี่ ขนาดพ่อแม่พี่น้อง คักบ่ คักอะไร มันยังเป็นพวงให้อันนี้ไว้มันสุกก่อน เก็บเอา บางแน่นี่ ไปล่างบัดนี้ เก็บมะเขือบ่หั่น
ไป เอาเบิ่งมะเขือก็พอได้เก็บซูมือก็ได้กินคู่มือ
บ่ได้เก็บสองมือแล้วว่ามันคือดกเถอะบ่
มันรวมสมบูรณ์
รวมสมบูรณ์อะไรน้ำหดสามมือเถื่อ
บ่มันเป็นน้ำดินน้ำนี่แหมมันอาจจะมักดินแบบนี้มะเขือนี่นะ
ข่อย พักข่อยสามมือก็หดเถื่อหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย มันแพง
บ่มันอาจจะมักดินแบบนี้นะ
น้ำมันแพง ค่าไฟมันแพงไหม
<laughs>
ยังไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็มายกกันหมอกลับไปสะดอก มาเก็บทางนี้นำ
อุ้ยนะมันใจน้องไม่ค่อยมันพี่น้อง แต่กี้มันอยู่สวนข่อยเด้บัดข่อยเฮ็ดเชียงหัวแล้วบัดนี้มันขึ้นน้ำเชียงหัวบ่ได้แหมมันเลยแตกออกทั้งเป็นไปอยู่สวนป่าทั้งหลังเลยบัดนี้แต่กี้มันอยู่สวนเฮานะแม่เนาะ อันที่บ่าวเพชรเอารถแมคโครปั๊มออกกันล่ะ บัดรถแมคโครปั๊มออกเงามันใหญ่เนาะ บัดเงาใหญ่เราเฮ็ดเชียงหัวใส่มันบัดนี้มันขึ้นในสวนเฮาบ่ได้มันแทงออกไปทั้งสวนป่าทั้งหลังบ้าน นี่ อันนั้นแหนงกำลังขึ้น เอาพี่น้องบัดนี้มาเตะบอลต่อได้เป็นเนาะล่ะเนาะพ่นพ่นเอ้ยเอา เตะไป เพื่อนพี่น้องพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเปลี่ยนได้ไอ้ไหน บันเบิ้งสวนผักแล้วก็มาฮอดเฮียนละลูกหลานมาเล่นน้ำมาเนี่ย โอ้ยเตะดีเด้หน่วยนี่ เอา มานั่งมานี่ลูก เล่นไปผู้เดียวนะ เล่นมาเล่นมา เอาไหมโอ้ยคนละทาง เล่นมาเล่นมา เอา โอ้ย เอา
เป็นไง เจ้า มาเว้นน่ะเป็นโกนะ
เดี๋ยวมา โอ้ยจำเนาะ
เอาแม่ตาเด้อ
มาตำน้องเด้อ อุ้ย ยังล่ะ โอ้ มึงยังกว่าได้เบิ่ง โอ้ย <laughs> เตะตำนานจะคงยังไงโดนนี่ เอ้ย เอานี่ เอาผู้ใดสิลอยลายก็กันมา เตะมาเลยหนึ่งเตะมาเลย เตะมา โอ้ย เอามา เตะมามา เอา เอา <laughs> เตะมา เอา เอาหนึ่งเนื้อ เตะขาหัวมาหน้าด้วยหนึ่งเนื้อ เตะขาหัวมาหน้า โอ้ เอา สวัสดีจ้า ลุงป้าสวัสดีจ้า ลุงป้าสวัสดีจ้า เตะมาเลยเตะมาเลย เตะมา เอา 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 ครับ เดี๋ยวให้แบงค์เร็ว อยากเล่นน้ำมูพี่น้อง เอาลูกสุดท้าย ก่อนจะลาลุงป้า ไปรับดีๆเด้อ แล้วเตะมานำเด้อ ลูกสุดท้ายก่อนจะลาพี่น้องเด้อพี่น้องเมียแล้ว เอา โอเคพี่น้องสวัสดีครับ ขอบคุณการติดตามรับชม ถ้าใครไล่แค่นะพี่น้องเมีย ก่อนมาคลิปหน้าครับ ด่วนๆออกกำลังกาย